สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Tipwaree นะคะ จะมารีวิวสินค้าค่ะ นี่คือสินค้าของ Tipwaree คือยาหม่องสมุนไพร Tipwaree นะคะ เป็นยาหม่องสมุนไพรที่สามารถบรรเทาอาการปวดเมื่อย เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ แมลงสัตว์กัดต่อย หรือแม้แต่สูดดมเพื่อแก้บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายได้นะคะ และจะบอกให้ว่าเป็นหวัดเนี่ยดมเข้าไปนะคะ จะสามารถทำให้เราสดชื่นได้แบบง่ายๆเลย คือและตอนนี้นะคะ ยาหม่องสมุนไพร Tipwaree พึ่ง มันจะมีลักษณะที่เป็นแบบนี้นะคะ เนื้อครีมเป็นสีขาวแบบนี้ สามารถทาลงไปได้เลยในพื้นผิวที่เราปวดเมื่อย หรือมีอาการเคล็ดขัดยอก บวมอักเสบที่ไหนเราก็ทาเข้าไปเลยนะคะ มันจะแห้งและก็ซึมเข้าไปในร่างกายของเราได้อย่างง่ายๆ สบายๆ แบบนี้เลย ใช้ดมนี่ก็หอมมาก สดชื่นนะคะ นี่ค่ะ ยาหม่องสมุนไพร Tipwaree ตัวนี้นะคะ ขวดนี้ 50 กรัมนะคะ 50 กรัม ราคาขวดละ 100 บาท คุณสามารถสั่งซื้อได้เลยในทักแชทมา หรือแม้แต่คุณจะสั่งเข้ามาใน ID ตัวนี้ ID Tipwaree 999 นะคะ หรือโทรสั่งได้เลยนะคะ ขวดละ 100 บาท สั่งซื้อกันได้ง่ายๆเลย มีเก็บเงินปลายทางนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ